สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Extern รุจิดุษฎีกับรุจิราจะมาพูดเรื่อง Pragmatic Approach in G I and General Surgery นะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเอ่อมี paper หนึ่งนะครับข้อให้ข้อสนับสนุนว่าการใช้ chlorhexidine กับ povidone iodine เนี่ย ทั้งร่วมกันจะช่วยลดเอ่อ surgical site infection เมื่อเทียบกับใช้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปจาก paper ที่เป็น retrospective ที่เอ่อเอ่อใช้วิธีการรวบรวมข้อมูลจากคนไข้ที่ผ่าน neurosurgery ที่เป็น clean cranial wound เอ่อ procedure นะครับ แล้วก็ตัดเรื่องของคนที่ใช้ implant ออกไป โดยวิธีการเนี่ยก็คือจะติดตามข้อมูลที่ สามสิบ วัน แล้วก็ภายใน หนึ่ง ปีหลังจากที่มีผ่าตัดนะครับ แล้วก็วิธีการจะใช้เป็น case mix adjustment แล้วก็ติดตามเรื่องของ variable ต่างๆ ครับ โดยใช้ binary logistic regression ก็พบว่าตัว เอส เอส ไอ ครับของจากตัว chlorhexidine กับ povidone iodine เนี่ยร่วมกันเนี่ยจะน้อยกว่าครับ เมื่อเทียบกับตัว povidone iodine alone หรือว่า chlorhexidine alone แต่ว่าก็ไม่ได้ significant มาก ซึ่งตัว limitation ของการศึกษานี้นะครับ ก็คือเอ่อ choice ของ antiseptic เนี่ยจะ based on surgeon preference แล้วก็เป็น retrospective ทำให้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยก็ได้ไม่ครบนะครับ ครับ ตัวถัดไปนะครับก็คือ iodophor base เนี่ย compound อาจจะดีกว่าตัว chlorhexidine ในเอ่อใน general surgery นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้จาก prospective study อันหนึ่ง ซึ่งเก็บข้อมูลจากคนไข้ที่อายุมากกว่า สิบแปด ปี ที่ทำผ่าตัด จี ไอ colorectal general ทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นคนไข้ที่ไม่มีประวัติการแพ้มาก่อนนะครับเอ่อซึ่ง method เนี่ยก็คือจะใช้ตัวแบ่งออกเป็น สาม ช่วงครับ ก็คือมี หนึ่ง ใช้เป็น povidone iodine alone แล้วก็ใช้ตัวที่ สอง ก็คือจะเป็นใช้ chlorhexidine กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ alone แล้วก็ตัวที่ สาม จะเป็น iodine povacrylate ครับ ก็ใช้ logistic regression method ครับ แล้วก็ผลที่ได้รับนะครับ ก็คือตัว iodine povacrylate นะครับ จะดีประสิทธิภาพดีที่สุด แต่ว่าเมื่อเทียบกับ povidone iodine ครับแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยถือว่าลด infection rate ได้ดีมากที่สุดครับ limitation ของการศึกษานี้ก็คือการศึกษานี้ไม่ได้ randomize ครับ paper ที่ สาม นะครับ ก็คือ preoperative surgical skin preparation ด้วย chlorhexidine เนี่ยจะดีกว่าตัว povidone iodine ในการป้องกัน เอส เอส ไอ ใน clean กับ clean contaminate surgery นะครับ อันนี้เป็นผลจากการศึกษาที่เป็น systematic review and meta analysis ซึ่งจะรวบรวม อาร์ ซี ที ที่มีการ report เรื่องของ post operative surgical site infection ใน clean clean con แล้วก็ contaminate surgery ครับ แล้วก็ exclude เรื่องของ non randomized trial ไป แล้วก็ที่มีรายงานไม่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ ข้อมูลที่ทั้งหมดครับจะมาจาก Embase PubMed Cochrane แล้วก็ OpenGrey แล้วก็ เอ็น แอล เอ็ม Gateway ครับ Primary outcome จะเป็น post operative เอส เอส ไอ แล้วก็ secondary จะเป็น bacterial decolonization ครับ แล้วก็คำนวณโดยใช้ relative risk นะครับ แล้วก็ผลที่รับก็คือตัว chlorhexidine นะครับ เทียบกับตัว povidone เนี่ย ถือว่าตัว chlorhexidine เนี่ยดีกว่าในการป้องกัน เอส เอส ไอ แต่ว่า limitation ก็คือการศึกษาเนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างกันมากเรื่องของว่าบางอันอาจจะเป็น scrub ก่อน paint หรือบางอันอาจจะเป็น paint alone นะครับ แล้วก็ concentration ของ chlorhexidine กับ povidone iodine เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็บางการศึกษาเนี่ยไม่ได้ให้คำนิยามของ เอส เอส ไอ ไว้ดังนั้น เลยมีการใช้เทอมของ cellulitis กับ wound infection ไว้ด้วย แล้วก็ไม่ได้มีการศึกษาไหนเลยที่ทำ double blind ไว้ครับ
ทีนี้จากตัว สาม ตัวอย่างของ paper ที่ได้ยกตัวอย่าง evidence มาก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละ paper ก็จะมีความเห็นที่ค่อนข้างอาจจะไม่ได้แบบไปในแนวทางเดียวกันทั้งหมดทีนี้ก็เลยเออลองดูว่าอาจจะมี evidence เรื่องอื่น หรือว่าที่อาจจะมา support หรือว่าเออหักล้างกับ สาม ตัวอย่างที่ได้ยกตัวอย่างมานะซึ่งทางเราก็ได้เอ่อไปศึกษาค้นคว้ามา แล้วก็เจอในเรื่องของเป็น meta analysis ที่อ่ามาพูดถึงว่าการใช้ preoperative skin antiseptic ตัวไหนเนี่ยเป็นดีที่สุดนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นการศึกษาที่ชื่อว่า Efficacy of Different Preoperative Skin Antiseptic on the Incidence of Surgical Site Infection เป็น Systematic Review แล้วก็ใช้ GRADE Assessment แล้วก็เป็น Network Meta Analysis ค่ะ ซึ่งการศึกษานี้ก็คือเป็นการทำ Systematic Review แล้วก็ Network Meta Analysis นะคะ ซึ่งเป็นการรวบรวมเอ่อ Randomized Control Trial ต่างๆ โดยมี Inclusion Criteria ของ Randomized Control Trial ในที่นี้ก็คือต้องเป็นการเปรียบเทียบ anti skin antiseptic skin preparation สอง อันมากสองอันขึ้นไปนะคะ หรือเทียบระหว่าง concentration ในในแต่ละสูตรที่ใช้นะคะ แล้วก็ต่อเออเป็นการทำเฉพาะการผ่าตัดในผู้ใหญ่เท่านั้น ในที่นี้ก็คือนิยามไว้ว่าอายุมากกว่า สิบแปด ปี แล้วก็เป็น surgical procedure ใดๆก็ได้ค่ะ ที่เกิดขึ้นใน โอ อาร์ ที่มีการ report เอส เอส ไอ rate นะคะ ส่วน exclusion criteria ในที่นี้เนี่ยก็คือจะเป็นการที่ผ่าตัดใน pediatric patient หรือเป็น animal study หรือว่าเป็น non randomized study แล้วก็เป็น study ที่ไม่ได้แบบบอกว่าไม่ได้มีเรื่องของ standard preoperative การให้ antibiotic ก่อนการผ่าตัดตามมาตรฐานการรักษาทั่วไปนะคะ ซึ่งการศึกษาเนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มจากการทำ systematic search ผ่านทางฐานข้อมูลที่ยกตัวอย่างเช่น Embase PubMed แล้วก็ Cochrane ค่ะ แล้วก็รวมถึง track หา article อื่นๆ โดยการ forward กับ backward citation tracking นะคะ แล้วก็วัดดู primary outcome เป็น occurrence ของ เอส เอส ไอ นะคะ แล้วก็ดู secondary outcome เป็นเรื่องของ adverse effect ของ antiseptic ต่างๆ เช่นอาการแพ้ค่ะ แล้วก็ในการทำ systematic review ก็ได้มีการ assessment ของ risk of bias ระหว่างผู้รีวิว สอง คนนะคะ โดยการใช้ Cochrane Risk of Bias ทู เวอร์ชันสอง ค่ะ แล้วก็หลังจากที่รวบรวมข้อมูลมาได้แล้วค่ะ ก็มาดูคุณภาพของ evidence ที่รวบรวมมาผ่านทาง GRADE methodology นะคะ แล้วก็เอามา analyze ผ่าน network meta analysis ค่ะ นอกจากนี้ผู้วิจัยยังได้ทำ subgroup analysis เพื่อดูว่าในแต่ใน wound แต่ละประเภทตาม C D C wound classification นะคะ เช่น clean clean con หรือ contaminate หรือว่า dirty เนี่ย การใช้ antiseptic ตัวไหนจะดีที่สุดในแต่ละกลุ่มชนิดของบาดแผลนะคะ ซึ่ง งานวิจัยนี้ก็คือถือว่าเป็นการวิจัยที่เป็นการรวบรวม อาร์ ซี ที ที่ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดก็คือ รวบรวมมาถึงแค่ article ที่ publish ในจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นค่ะ ซึ่งในรูปนี้ค่ะก็จะเป็น แผนผังแสดงวิธีการคัดเลือกตัวของ Randomized Control Trial แล้วก็ paper ต่างๆ ที่เจอใน Database นะคะ แล้วก็สรุปสุดท้ายก็คือ มีทั้งหมด สามสิบสาม study ที่ include อยู่ใน systematic review แล้วก็มี ยี่สิบเจ็ด study ที่สามารถนำมาใช้ใน Network Meta Analysis ได้นะคะ ซึ่งตัวของ Network Meta Analysis นะคะก็คือจะเป็น จะแสดงให้เห็นว่ามี study ทั้งหมดกี่ study แล้วก็เปรียบเทียบกันระหว่าง antiseptic ใดบ้างนะคะ โดยจะโยงกันเป็นแผนผังอย่างที่เห็นอยู่ในรูป A แล้วก็รูป B นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างก็จะเห็นว่ามีการทำ study สอง สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ chlorhexidine in in alcohol ทั้งหมด สาม สาม trial อย่างนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็มี trial ที่เปรียบเทียบกันแบบต่างๆ ได้ยังไงบ้างนะคะ ส่วนในของส่วนของ result เนี่ยก็ จากอ่า meta analysis แล้วก็ systematic review อันนี้นะคะ ก็ค้นพบว่า เทียบ antiseptic แบบต่างๆ เทียบกับ aqueous iodine เนี่ย จะพบว่ามีแค่ สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ chlorhexidine แอลกอฮอล์เท่านั้นค่ะ ที่สามารถลด rate S S I ได้อย่างมีนัยสำคัญมากกว่าตัวของ aqueous iodine นะคะ ส่วน chlorhexidine ใน concentration อื่น หรือเป็น aqueous chlorhexidine เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ olanexidine แต่ว่าจะมีข้อจำกัดคือมีแค่ trial เดียวที่ใช้ตัวนี้เป็นตัวทำนะคะ อาจจะจำเป็นต้องต้องการข้อมูลอื่นๆ แล้วก็ข้อมูลจากการวิจัยอื่นๆ สนับสนุนเพิ่มเติมขึ้นไปค่ะ ดังนั้น หากมาดูแล้วข้อสรุปว่าควรจะใช้อะไรดีที่สุดระหว่าง chlorhexidine in alcohol เทียบกับ chlorhexidine in water หรือว่า povidone iodine นะคะในสำหรับ adult patient ตาม paper ที่เราได้ไปหามาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะสรุปว่า any wound classification ค่ะ ก็เลย recommend ว่าเป็น สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ chlorhexidine in alcohol แล้วก็ ถ้าเป็น clean wound เนี่ยก็คือไม่มีเอ่อจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญสำหรับจากการทำ subgroup analysis ค่ะ ส่วน chlorhexidine in water ดีกว่า povidone iodine ใช่หรือไม่ก็คือจาก paper เมื่อกี้ก็จะตอบได้เลยว่าไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แล้วก็ ถ้า scrub กับไม่ scrub จะแตกต่างกันหรือไม่ แล้วก็ควรใช้อะไร scrub นะคะ ก็ได้ไปหาเป็น paper เล็กๆค่ะ เป็น meta analysis เหมือนกัน เทียบว่าถ้า surgical site scrubbing ก่อน painting หรือเทียบกับการ paint ไปเลยเนี่ย มีผลต่อ S S I ยังไงไหมนะคะ ซึ่ง paper นี้ก็ได้ข้อสรุปมาว่า การเกิด เอส เอส ไอ หรือว่าการเกิด infection นะคะ เทียบกับการของการ scrub กับการไม่ scrub แล้วก็ paint ไปเลยนะคะ ไม่ได้มีข้อแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ แต่ว่าก็ยังอันแต่ว่าอัน study นี้ก็ยังมีข้อจำกัดในแง่ของจำนวนผู้เข้าร่วมนะคะ เนื่องจากเป็น study ที่รวบรวมใน อาร์ ซี ที มาได้ไม่มาก แล้วก็มีจำนวน N ทั้งหมดเนี่ย patient ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดสิบสอง คนเท่านั้นค่ะ
ครับ ข้อถัดไปนะครับก็คือโควิด สิบเก้า และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดที่เกี่ยวข้องนะครับ และมีผลกับการทำ skin preparation ยังไงนะครับ ก็มีการศึกษาอันแรกนะครับ ก็คือบอกว่าตัวเรื่องของในช่วงที่มีการระบาดของโควิดนะครับ ช่วงแรกเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของ rate ของ เอส เอส ไอ ที่ลดลงนะครับ ในช่วงแรกที่ pandemic เริ่มขึ้นนะครับ I relative factor อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สามห้า ครับ แล้วก็เอ่อแต่หลังจากนั้นนะครับตัวเอ่อ เอส เอส ไอ เนี่ยก็เทรนที่จะ downward ลงในช่วงที่ผ่านไปนะครับเอ่อในการศึกษาที่สองเนี่ยก็บอกว่าก็ก็มีการแย้งกันนะครับว่าตัวเอ่อ surgical site infection นะครับที่เกิด pandemic COVID ขึ้นมาเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือบอกว่าตัวเรื่องของคนไข้ที่เป็น urgent case ที่ก็ค่อนข้างได้รับตัว chlorhexidine gluconate wipe น้อยลง แล้วก็เรื่องของ correct antibiotic selection แล้วก็เอ่อ chlorhexidine alcohol preparation เนี่ยน้อยลงครับ ก็เป็นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัว skin เอ่อ เอส เอส ไอ นะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อไปคำถามข้อที่สี่นะครับ ก็ probiotic เนี่ยมีผลต่อ เอส เอส ไอ อย่างไรนะครับ ก็เป็นการศึกษา systematic review นะครับ เรื่องของ probiotic synbiotic ในการลด rate ของ infection นะครับ ใน colorectal can เอ่อ surgery ครับ ซึ่งเอ่ออันนี้ครับก็รวบรวมข้อมูลจากเอ่อเป็น meta analysis นะครับ แล้วก็รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ infection ไม่ว่าจะเป็น surgical site infection แล้วก็ infection อื่นๆร่วมด้วยครับ เป็น primary outcome ส่วน secondary outcome เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ pulmonary and urinary tract infection wound infection แล้วก็ anastomosis leakage ครับ ซึ่งข้อมูลครับก็รวบรวมมาจาก Medline Cochrane แล้วก็ Scopus แล้วก็ Clinical Trial Register นะครับ ซึ่งก็ประเมิน risk of bias โดยใช้ GRADE approach ครับ ก็พบว่านะครับก็คือตัวเรื่องของ multi strain probiotic นะครับ จะลด infection ได้ทั้ง surgical site แล้วก็ non surgical site infection แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยที่ได้ก็ significant ครับ แต่ถ้าเทียบกับเอ่อ non multi strain เนี่ย ก็พบว่าลดของ total infection กับ surgical site infection ด้วย แต่ว่าผลการศึกษาที่ได้เนี่ยก็ไม่ได้ significant มากครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นตัว reference ของกลุ่มเรานะครับ ข้อขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ